ขอดาวก่อน
ขอดาวก่อน
ขอดาวให้พ่อก่อนนี่นี่ขอดาวก่อน
ขอดิ
ขอดาว
โอ้
เอ้ย
อืม
หมดออกกัน
โอ้ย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 จับ
เขาในอุโมงค์แล้ว
สระผมสระผม
ผม
อาสาผมสาผม
คุณแม่ซักผ้า
ผู้ใดเพชรผู้ใดพลอย
ยาอมโมจันยาสีฟันคอ
ข้างหน้าพลอย
เกตสบู่วิเศษพิเศษแฟน
ตา
เป็นตา
ทำนางเงือกน้อยนะลูกทำนางเงือกน้อยทำยังไงนางเงือกน้อย นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบนอะตบชั้นบนตบชั้นล่างตบพร้อมพร้อมกัน
เอ้ย พร้อมพร้อมกัน จริงจริงเจอะจริงจริงเจอะจริงจริงเจอะจริงจริงอะไรคะ เจ็บเหรอ โดนอะไร อ๋อโดน
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับใครที่เหมาแล้วไม่ต้องซื้อเด้อปูสาดรอชมได้เลย ใครที่ยังไม่ได้เหมาก็ซื้อเป็นรอบก็ได้ครับร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่ะบอกก่อนบอกเมาเมาก่อนเมาเมา
เอาเอาเอา
สระผมสระผมเขาจะสระผมสระผมสระผมเนี่ยไม่ไม่สระแล้วเป่าเป่า
ไม่ไม่ไม่เขาสับผมสับผม
เอาเอา
เออ
จุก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 กรรมการแยก
นั่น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  มานี่มานี่
แม่ กรรมการนะคะ ไม่ไม่ ที่จริงเขาจะหยอกกันแต่ว่าเขา เขาก็เลยระแวงกัน
แมนละเวน เออไม่เอาเอาหอมแก้มกันให้แม่ดูก่อน
อ่าหอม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 แก้มกันหน่อยหอมแก้มกันหน่อย
หอมแก้มก่อน กอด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 เอากอด
ขันแขวขันแขว
กันแก้ว กอดก่อนกอดไอ้บอลก่อน
รักกัน
เอารักกัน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 ทำไง ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ผู้หนึ่งอยู่ข้างนี้ห้อยกัด ว้ายตูดตูดตูด ตูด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 
นี่เรียนมาเอาคืนกันเย็น
ตูดตูดตูด เอาคุณหมอฉีดยา ตูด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  เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน สลับกันค่ะ
โนไม่
ผู้ไหนจอง
ซื้อเป็นรอบแอดมินเพิ่มพึ่งดึงเข้ากลุ่มครับผมขอบคุณคร่ับขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
ค่ะขอบคุณคะ โอ้ยลูกผมแม่มึงมึงพอจะเห็นบ่เส้นหน่อย
ผมดกดก ผมกำลังเป็นสวอน
แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงแกเนี่ยเหมือนกันตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่
แปรงฟัน
ยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ตอนนี้
กัดกัด
จ๋า อ่ะไม่แปรงฟันเหรอ
เออเออเออ เออเออกัดอีหลี
ใครกัดพ่อ
เสียงถูกใจดูหน้าตาเสียง
เอาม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 าเอาเป่าเป่าเป่าให้พ่อหนึ่ง
เป่าเป่าให้พ่อเป่าเป่า
เป่าแห้งๆ
อืม
กันแก้ว
อ่ะแกพ่อพ่อพ่อ ถ้าพูดเรื่องอันนี้ไม่ได้เลย คอย แล้วนี่เรียนกับ
เสียงเหมียงเนาะ
ดูดูพี่พี่พี่พูดผู้สาวผู้สาว
เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหม
สวยวางสิสวยวางสิ
โอ๊ย โอ๊ยสวย
สวย
ไปไหนคะ ไปไหน ไปโล <laughs> อยากไปบิ๊ก โอ้ยไปกินไก่
ไปโลตัส
เค เอฟ
อย่าโผล่หัวออกไปลูก
สวยสวยสวย
เออไอ้ไอ้ ไอ้ผู้ชายกับ
ใส่ โอ้อยู่พุ่นโอ้